สีขาวมิ้ว นี่หืม อื้อหือในนี้คุณก็สามารถที่จะแบบตั้งค่าแจ้งเตือนหรือเสียงเรียกเข้าได้แบบเยอะมาก นี่เสียงแจ้งเตือน อันนี้เป็น original ของเขาเลย ผมชอบ มือถือผมตั้งอย่างนี้ทุกอัน โอ้ยเท่อะคุณลองดูเสียงกดชัตเตอร์นะ มันคือเสียงที่เป็นแบบ stock Android กราบสวัสดีทุกท่านครับ กลับมาเจออีกครั้งกับการแกะกล่องสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จาก Nothing Phone ชื่อว่า Nothing Phone สอง เอ นะครับ A นี่ย่อมาจากอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ อาจจะย่อมาจาก A B C D E F ไม่ใช่ A ก็อาจจะย่อมาจาก เอเย่นก็ได้วิ่งอยู่แถวไหนเราอะ A <laughs> เนี่ยจริงๆแล้วผมว่าน่าจะเป็นเหมือนกับตัวเริ่มต้นอะไรแบบนี้มั้ง ก็จะเป็น position ใหม่ของแบรนด์ Nothing Phone เอาไว้สำหรับคนที่อาจจะต้องการมือถือแบรนด์อินดี้แล้วกันผมใช้คำนี้นะ การออกแบบดีไซน์ที่ไม่เหมือนใคร มีสเปคที่ไม่เหมือนใคร position แบรนด์ที่ไม่เหมือนใคร เคยเป็นอดีตแฟนคลับของ oneplus มาก่อน ถ้าคุณเป็นประเภทนี้นะ Nothing Phone สอง เอ ถือว่าน่าสนใจมาก เดี๋ยวผมจะไล่ฟังด้วยว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้าเทียบกับ Nothing ผมเคยเล่น เทียบกับ oneplus ที่ผมเคยเล่น โอเคไหมมาดูหน้าตาของ Nothing Phone สอง หน่อยแล้วกัน คือผมอะรู้ราคาแล้วนะ บอกไว้ก่อนเลยว่าราคาถูกมาก Position ของเขาเนี่ยมันจะ feel เหมือนกับ vivo วี สามสิบ ถ้าเป็น Oppo ก็จะเป็น feel แบบ Oppo Reno สิบเอ็ด หรือถ้าเป็น iPhone มันคือ position แบบ iPhone 15 ละมั้ง ก็คือรุ่นรองลงมาจากตัวเรือธงปัจจุบันนี้นะครับ แต่ราคาครับถูกมาก แต่ถ้าเทียบ position เดียวกันใน rate ราคาแบบ mid range หมื่นกลาง หรือไม่เกินนี้นะ Nothing Phone ถือว่ามีสเปคที่แรงมาก ให้กล้องมาดีมากๆ และได้กิมมิคพิเศษที่สมาร์ทโฟนรุ่นอื่นในโลกไม่มีก็คือตัว glyph ของเขา ผมได้มาเนี่ยนะครับนี่ต้องบอกก่อนเราได้มาก่อนที่มันจะเปิดตัวที่ไหนในโลกนี้เลยทางฝั่ง Nothing Phone ก็กำชับเราเหลือเกินบอก <laughs> คุณตั้มอย่าหลุดนะข้อมูลเป็นความภาคภูมิใจของผมแล้วกันที่เป็นแฟนคลับ OnePlus แล้วก็เป็นแฟนคลับของ Nothing Phone แล้วก็อาจจะเป็นคนเดียวเลยด้วยซ้ำมั้งที่ได้เล่น Nothing Phone สอง เอ ก็เดี๋ยวจะแชร์ฟังว่าเป็นยังไงในดูเต็มแต่ว่าวันนี้มาแกะกล่องให้ได้ดูกันก่อนโอเคไหมสีครับมีทั้งหมดสองสีก็คือสีขาวแล้วก็สีดำนะครับถ้าเป็นสมัย Nothing สองเนี่ยจะมีสองสีคือสี gray กับสี white นี่เห็นไหมนี่จะเป็น gray แบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นสีขาวถามว่าทำไมมีสองสีเนอะเหรอเออผมเป็นแฟนคลับนะฮะแล้วก็เขาก็บอกนะว่าเออเขาให้เราไปเลยจริงๆแล้วไอ้สองเครื่องนี้ผมขายเลยก็ได้นะหลังจากรีวิวเสร็จแต่ผมไม่ขายผมกลัวว่ามันจะเหมือน OnePlus One ที่แบบมาแล้วหายไปเลยตลอดกาลอะไรพวกนี้ก็เลยเก็บไว้ Nothing หนึ่งก็เช่นเดียวกันครับให้ดูสีดำนิดหนึ่งเห็นไหมถ้าสีดำของ Nothing หนึ่งเนี่ยผมว่าจะคล้ายกับตัว Nothing Phone สอง เอ มากกว่า ด้านหน้าที่เพื่อนๆเห็นไปแล้วก็จะเห็นเลยว่าตัวกล่องเนี่ยจะมีการโชว์ฝาหลังของตัวเครื่องเนี่ยเอามาเก็บไว้ตรงนี้แล้วก็ตรงเลนส์กล้องเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับ Nothing Phone สอง แล้วก็ Nothing Phone หนึ่ง เลย Nothing Phone สอง Nothing Phone หนึ่งเนี่ยจะเป็นดีไซน์คล้ายๆกับ iPhone เอ็กซ์ เอส ก็คือจะเบ้มาอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือจะเป็นแนวตรงลงมาแต่ว่า Nothing Phone สองเนี่ยจะ feel คล้ายๆกับ Galaxy เอส สิบ ที่เลนส์กล้องเนี่ยมาอยู่ตรงกลางเรียงเนี่ยจากแนวตั้งให้ flip ขึ้นมาเป็นแนวนอน ฝั่งด้านข้างก็ไม่มีอะไรเป็นการโชว์ลวดลายเครื่องอยู่ แล้วก็ตรงสลักก็จะอยู่นี้นะครับใช้มือดึงเอาอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็ข้อเสีย <laughs> ของ Nothing Phone คือเมื่อไหร่ที่คุณเปิดไปแล้ว คุณจะเก็บกลับสภาพเดิมไม่ได้ตั้งแต่ gen แรกแล้วแล้วผมเป็นคนที่ชอบเก็บกล่องมือถือที่มันหายากแบบนี้ผมเก็บไม่ได้สักทีหนึ่งก็อืมโอเคเรามาระวังไว้หน่อยกันก็ซื้อมาใช้นะสเปคที่ผมได้มาครับจะเป็นรุ่น แรม สิบสอง รอม สอง ร้อยห้าสิบหกกิกทั้ง สอง รุ่นเลยนะ แรม ROM เนี่ยจริงแล้วมีทั้งหมด สอง รุ่นนะ รุ่นแรมแปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาหมื่นนิดๆ แล้วก็รุ่นแรมสิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหก ก็หมื่นนิดๆเหมือนกันแต่เพิ่มขึ้นมาไม่กี่บาทท่านแนะนำให้ซื้อ สิบสอง สองร้อยห้าสิบหก จะดีกว่า แต่เดี๋ยวเช็คให้ดูนะครับว่ามันสามารถอัปเกรดตัว microSD card ได้ไหมแต่โดยปกติแล้ว Nothing Phone จะไม่สามารถอัปเดตได้ สีขาวเนี่ยเขาใช้คำว่าสีอะไรรู้ป่ะสี Milk แปลกเหมือนกันนะ ปกติจะเป็น white เนาะไอ้นี่เป็นสี Milk สีนมเหรอแหมหิวใช่ Life Cycle Carbon Footprint ห้าสิบสอง กิโลกรัมนะครับอันนี้เป็นด้วยความที่ว่าเขาผลิตอยู่ที่ฝั่งยุโรปเนาะน่าจะเป็นอังกฤษนะถ้าไม่ผิด Nothing Phone เขาก็ต้องมีตัว Carbon Footprint เนี่ยในการผลิตโชว์ด้วย เพราะว่าที่ต่างประเทศเนี่ยนะครับเขาใส่ใจในเรื่องนี้มากๆ ผลิตมาแล้ว สอง เดือนนะ น่าจะมีสื่อต่างประเทศที่ได้ไปแล้วด้วยแหละ เพราะมันผลิตมาแล้วนาน ประมาณนี้ ด้านบนครับ นี่ เฮ้ย มันเปิดเหมือนเปิดขนมเลยอะ feel เปิดขนมมาก วิเฮ้ย เฮ้ย มันเปิดเท่ว่ะปรึง Welcome to Nothing เครื่องอยู่ข้างในนะครับ มีปุ่ม power ปุ่ม home ปุ่มใส่ซิมการ์ดตัวตูดชาร์จ ตรงนี้เหมือนอะไรรู้ปะเหมือนตอนที่เราแกะกล่อง iPhone เลยก็จะมีกระดาษสาแล้วก็ที่ดึงเครื่องออกมาอยู่นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องอยู่นี้นะครับ เอาความรู้สึกแรกเลยนะ ตัวเครื่องเนี่ยจะดูคล้ายๆกับ Nothing Phone หนึ่ง มากๆ feeling การจับคล้ายๆกัน มีความเบา มีความบางพอสมควรนะครับ ถ้าเป็น Nothing Phone สองเนี่ยจะมีความหนาแล้วก็บึกบึนขึ้นมากกว่านี้ แต่ว่าสำคัญเลยคือตรงเลนส์กล้องเนี่ยเห็นไหม <laughs> น่ารักนะ จริงๆแล้วผมว่า Nothing Phone ก็มีความแบบเหลื่อมๆระหว่าง OnePlus แล้วก็ทางฝั่ง Google Pixel feel ประมาณนี้เลยนะ ชื่อก็คล้ายๆกันอีก น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เปิดขึ้นมาครับก็จะเจอกับตัวสายชาร์จของเขาแล้วก็หัวชาร์จเนี่ย Nothing Phone ต้องซื้อแยกตั้งแต่ gen แรกของเขาแล้วแหละก็จะเป็นงี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆได้เห็นเลยคือตัวเข็มจิ้มซิมเว้ยผมชอบมากคุณดูเข็มจิ้มซิม สวยมากผมชอบนะ อันนี้ไม่กล้าใช้นะบอกตรงนะว่าต้องเก็บจริงๆ ถ้าเป็นแฟนคลับนี่ต้องมีเลย ใครขโมยอะไรก็ได้นะยกเว้นเข็มจิ้มซิมมันเพราะมันเท่มากนะครับให้ดูสายชาร์จนิดนึงสายชาร์จเนี่ย Nothing บอกว่าใช้เวลาเนี่ยสองปีเลยนะ เพื่อให้มันดูใสแล้วก็ยังปลอดภัยอยู่ แล้วก็ส่งผ่านข้อมูลไวยังชาร์จไวได้อะไรประมาณนี้เท่มาก อันนี้ก็เป็นเอกสิทธิ์ของเขาก็คือสายชาร์จกับตัวเข็มจิ้มซิมนะครับส่วนคู่มือครับอยู่ด้านในก็ไม่มีใครอ่านกันอยู่แล้วครับนี่คือของหมดที่ได้ครับหลังจากซื้อ Nothing Phone สอง เอ ไปนะครับก็จะมีตัวเครื่องมีตัวสายชาร์จ มีเข็มจิ้มซิมแค่นี้นะเก็บกลับเข้าไป พรึสโอเคเนี่ยเห็นไหมนี่คือการที่แบบเราไม่สามารถเก็บ Nothing Phone ได้อีกแล้วหลังจากที่เราเปิดออกมา คือแบบต้องทิ้งกล่องไปเลยมั้งแต่ผมไม่ทิ้งอยู่แล้วแต่ว่าแค่บอกให้ฟังว่าเออมันน่าเศร้านิดหนึ่งอีกสีหนึ่งสีขาวหรือว่าที่ Nothing เรียกว่าสี Milk แล้วกัน <laughs> ก็ชื่อน่ารักดีนะ มันดูปุ๊กปิ๊กอ่ะมันเหมือนกับดวงตาของไอ้แมงมุมตัวหนึ่งอ่ะที่มันเป็นหนังอ่ะแมงมุมที่มันตาโตๆอ่ะคล้ายๆกันเลย สีขาวครับ สีขาว Milk นี่หืม อือหือ เฮ้ยเพิ่งเห็นว่าตรงกล่องมันก็จะมีความแบบคล้ายๆกับตรงนี้ด้วยนะนี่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 มุมนี้จะเห็นเลยเป็นลายฉลุลงไปนะครับแกะสีขาวก่อนดีกว่า อืมขาดขาดทุกคลิปดูแลอย่างดีแล้วน้องก็ยังขาด กระดาษที่แบบอืม เอ้ยอุตส่าห์แบบอยากจะเก็บไว้ดีๆไม่ต้องเก็บไว้แล้วสีดำ ฝั่งด้านซ้ายมือก็คือสี black แล้วก็ฝั่งทางด้านขวามือคือสี milk นะสี black เนี่ยผมว่าน้องคล้ายกับ Nothing Phone หนึ่ง มากกว่า Nothing Phone สอง ส่วนสีขาวเนี่ยไม่คล้ายกับใครเลยเออเข้าใจแล้วทำไมเขาตั้งชื่อว่าสี milk เพราะว่ามันไม่ขาวโจ๊ะครับมันจะมีความขาวแบบขาวเหลือบเหลืองๆนิดนึงอะเหลืองนมอะตามชื่อจริงๆนะครับแต่ว่าให้ดูด้านข้างนิดนึงครับอันนี้เป็นลูกเล่นหนึ่งที่แบบน่ารักดีว่ะคนอื่นอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ได้นะครับผมบอกก่อนเพราะว่า <laughs> มันทำมาแปลกจริงๆก็คือเครื่องสีขาวแต่ให้ปุ่มสีดำมันเคยมีแบบนี้มาแล้วในอดีตน่าจะเป็นของทางฝั่ง Google Pixel ปุ่มก็จะเป็นสีดำแต่สีดำเนี่ยก็คือจะเป็นดำเหมือนกัน <laughs> งงไหมสีดำเนี่ยจะดูเรียบหรูแต่สีขาวคือดูแตกต่างขึ้นมาเฟรมเครื่องก็จะประมาณนี้ทางฝั่งปุ่มเพิ่มลดเสียงครับเห็นไหมอ่าสวยดีนะแล้วก็มีการแบบตัดคลิปสีแดงนิดนึงนะครับแล้วก็จะมีตัวไฟที่เป็นตัวกริมของเขาเนี่ยนะครับซึ่งเป็น Nothing Phone โอ เอส สองจุดห้า แล้วนะสามเนี่ยน่าจะมาพร้อมกับ Nothing Phone สาม แต่ Nothing Phone 2A เนี่ยได้เป็น สองจุดห้า ก็คืออัปเกรดขึ้นมาจาก สอง นั่นเองแล้วก็มีคำว่า Nothing อยู่ตรงนี้สีดำนี่คือมืดไปเลยนะมองไม่เห็นอะไรเลยแต่สีขาวยังเห็นรายละเอียด detail อยู่ดังนั้นถ้าเป็นสายเรียบหรูดูแพงผมว่าสีดำโอเคแต่ถ้าเป็นสายต้องการโชว์ลวดลายไม่ต้องไปซื้อเคสผมว่าสีขาวนะครับแล้วเดี๋ยวผมเทียบให้ดูว่าสีเป็นยังไงนะเอาสีดำก่อนแล้วกัน แหมนี่ดีนะเนี่ยคุณเข้ามาดูคลิปผมว่าแฟนคลับ Nothing Phone ตัวจริงอยู่นี่แม่งมีครบเลย <laughs> ถ้าเป็น Nothing Phone โดยปกติคุณจะสังเกตเลยนะว่าคุณจะเห็นไอตัวแถบไฟวิ่งวิ่งอ่ะเยอะมากเห็นไหมมันจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยมองจากมุมบนปุ๊บเห็นเลยแล้วก็ตัวฝาหลังเครื่องเนี่ยก็จะมีความแบบโค้งๆนิดนึงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตัดไปเลยนะครับแต่พอเป็น Nothing Phone 2A เนี่ยถ้าไม่สังเกตจะไม่เห็นเป็นการออกแบบดีไซน์ใหม่ของเขาเลยนะก็คือให้มันดูขรึมขึ้นเหรอไม่รู้เหมือนกันแต่แน่นอนครับว่าถ้าเกิดมีแจ้งเตือนหรือดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ยไอตรงนี้ก็จะกุดิบกุดิบขึ้นมาเหมือนกันมันเป็นดีไซน์ที่แปลกใหม่ไปพอสมควรในส่วนของตัวแท่น Wireless Charge เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าตัวนี้รองรับ Wireless Charge หรือเปล่าคิดว่าน่าจะไม่เพราะผมไม่เห็นไอ้ขดลวดแม่เหล็กเลยผมเห็นแต่สายแพรที่วนไปวนมาอยู่ก็อาจจะเศร้านิดนึงนะถ้าใครที่เป็นแฟนคลับ Nothing แล้วอยากได้ Wireless Charge เพราะ Nothing Phone หนึ่งก็มีนะตัวนี้ก็หมื่นปลายๆแต่ตัวนี้ไม่มีอาจจะเศร้านิดนึงแต่นี้มันหมื่นนิดๆไงก็อาจจะพออภัยได้แล้วก็ใน rate ราคาหมื่นนิดๆถ้าไม่นับ iPhone ที่มันตกรุ่นมากๆอย่าง iPhone สิบเอ็ด ก็ไม่มีใครมี Wireless Charge กันอันนี้พูดแบบแบๆตำแหน่งกล้องที่ผมบอกครับเปลี่ยนไปไอ้พวกนี้ก็จะดูแบบเออดูเรโทรดูร่วมสมัยดีเนาะก็จะเป็นโดยปกติดีไซน์ของ เอ็กซ์ เอส หรือ iPhone X เนี่ยก็จะอยู่แนวนี้แต่แบบนี้มีไม่กี่รุ่นนะที่มีกล้องมาให้แค่สองตัวแล้วพาดอยู่ตรงกลางถ้านับจริงๆก็จะมีพวก Pixel ดีไซน์คล้ายๆกันก็น่ารักมันดูปุ๊กปิ๊กเห็นไหมแต่บางคนก็ไม่ชอบเขารู้สึกว่าแบบเอ้ยมันอยู่อย่างนี้แล้วมันจะใช้งานลำบากไหมนะครับจริงแล้วผมว่ามันก็คงไม่ลำบากหรอกมั้งเพราะว่า Google Pixel ก็วางแบบนี้เหมือนกันไม่รู้เดี๋ยวขอไปใช้งานจริงก่อนนะครับขนาดเนี่ยน้องจะอยู่ตรงกลางนะระหว่าง Nothing Phone สอง แล้วก็ Nothing Phone หนึ่ง จริงแล้วแอบเบ้มาทาง Nothing Phone หนึ่ง มากกว่าความหนาของตัวเครื่องผมว่าน้องจะใกล้ๆกับ Nothing Phone หนึ่ง มากกว่า Nothing Phone สอง นะถ้าให้ดูความหนาเนี่ยเห็นไหมแล้วก็จะมีความนูนของตัวกระจกเนี่ยมากกว่าตรงขอบๆตรงเนี้ยถ้าเราลองสังเกตดีๆเนี่ยกระจกมันเต็มทั้งบานเลยนะแล้วมันก็จะปลึ๊สลงมาเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยยิ่งมองเนี่ยจะเห็นจริงๆก็ไม่ได้ชัดหรอกเพราะว่ามันเป็นสีดำแต่ว่ามันจะมีชั้น ของกระจกอะเลยออกมาอยู่ในเดียวกันเนี่ยตัวหนึ่งจะแฟลตไปเลยเห็นไหมแต่ถ้าเป็นสองครับอันนี้จะคล้ายๆกันสองก็จะนูนออกมานิดนึงแต่เฟรมเนี่ยยังเป็นโลหะเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็น feel แบบกึ่งกึ่งเรือธงด้วยนิดนึงในส่วนของวัสดุเนี่ยเขาใส่มาให้ค่อนข้างดีเลยแล้วก็ถาดใส่ซิมอยู่นี้ในส่วนของสีขาวครับสีขาวเนี่ยผมมีแค่ Nothing Phone สองอ่ะให้ดู จริงๆสีขาวเฉดมันก็ไม่ได้หนีจากกันมากนะด้วยความที่เป็นสีขาวครับเราจะเห็นไส้ในเนี่ยค่อนข้างชัดนิดนึงอย่างที่เล่าไปครับถ้าต้องการความเรียบหรูนะไปสีดำแต่ถ้าสีขาวครับหนึ่งคือมันเท่ครับสองคือมันเห็นไส้ในชัดมากอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบคนด้วยอ่ะดูเองแล้วกัน เฟรมเครื่องจากเดิมเนี่ยมันจะเป็นสีขาวเหล็กอยู่แล้วสังเกตนิดนึงว่าตรงเฟรมเครื่องเนี่ยนะครับเป็นผิวคนละเฉดกันนะอย่างของ Nothing Phone หนึ่งอ่ะมันจะเป็นผิวของเหล็กเลยแต่อันเนี้ยจะเคลือบสีมาอีกขั้นหนึ่งมันก็เลยมีความแบบด้านๆมากกว่ายิ่งโดนแสงเนี่ยจะยิ่งเห็นชัดเลยว่ามันไม่ค่อยเล่นเงาเพราะมันมีการเคลือบสีมาไว้เป็นสี gray นิดนึงนะแต่ว่าระวังนิดนึงนะเวลาทำตกเนี่ยมันมีโอกาสแตกง่าย เพราะมันเป็นกระจกโค้งแบบนี้นี่แหละด้านหลังแต่ด้านหน้าเนี่ยเป็นกระจกแฟลตนะอันนี้ข้อดีของ Nothing Phone ที่ผมชอบเลยคือเป็นกระจกแฟลตจริงๆจับถือไปจับถือมาเนี่ยมันก็ให้ feeling แบบ iPhone เหมือนกันนะ อ่ะลองเปิดเครื่องดูดิเป็นยังไง ยู ยู ไอ เปลี่ยนไปไหมอืมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว Nothing Phone Power by Android แค่แบบเปิดเครื่องนี้ก็แตกต่างแล้วคุณดูดิ สังเกตดูนะครับว่าตอนที่เราเปิดเครื่องมาเนี่ย default ของเขาอ่ะจะเป็น English แบบ United Kingdom ซึ่งต่างจากสมาร์ทโฟนทั่วไปที่เวลาเรากดเปิดเครื่องมาเนี่ย default ที่เขาเซตมาจะเป็น English แบบ ยู เอส เอ ด้วยความที่ว่าสตูดิโอของเขาหรือว่าทีมออกแบบของเขาหรือว่าสำนักงานใหญ่ของเขาเนี่ยอยู่ที่อังกฤษนั่นเอง จะใช้ ยู เค ก็ได้นะจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ต่างอย่างมีนัยยะเท่าไหร่แค่ว่ามันจะมีศัพท์บางคำที่มันใช้ไม่เหมือนกันอุ้ยมันรู้ได้ไงว่ามัน recommend ไทยมาที่ผมวะ มันจับสัญญาณได้เหรอเราอยู่ไทยเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
อาจจะรอจับเราอยู่
โอเค เชื่อมต่อเครือข่ายมือถือให้ลองใส่ซิมการ์ดดูนะครับ เอออยากรู้เหมือนกันว่าแบบถ้าใส่ซิมมันจะอัปเกรด เอส ดี card ได้ไหม ตัวนี้มีฟีเจอร์กันน้ำกันฝุ่นน่าจะระดับ ไอ พี ห้าสิบสี่ ถ้าใส่ซิมครับ ใส่ได้แค่ซิมหนึ่งแล้วก็ซิมสองไม่สามารถอัปเกรด micro เอส ดี card ได้เหมือนกับพวก mid range หลาย ๆ ตัว แต่ให้ดูนิดนึงไว้ตรงดีไซน์ถาดซิมผมเชื่อว่าไม่ค่อยมีใครสนใจกันหรอก แต่แบบผมชอบการใส่ใจของเขาอะถาดซิมก็ยังอุตส่าห์ให้เขาเลเซอร์เป็น feel แบบ Nothing อะผมไม่รู้ว่าใครจะแงะมาดูไหมนะ แต่ผมชอบอะไรที่มันเป็น detail พวกเนี้ย Wi-Fi ตัวนี้น่าจะรองรับ Wi-Fi หก แล้วด้วยนะ กดข้ามแล้วกัน อยากรู้เหมือนกันว่าสแกนนิ้วมันอยู่ล่างหรืออยู่บน Nothing โอ เอส สองจุดห้า อย่างที่เล่าว่ามันจะใกล้ๆเปิดตัว Nothing Phone สาม ละ สอง เอ เนี่ยออกมาคั่นไว้ก่อนนิดนึง ตึดึง Nothing more Nothing less เข้าถึงสิ่งต่างๆ ได้อย่างง่ายดายด้วย widget theme แล้วก็โครงสร้างด้วยโฟลเดอร์ใหม่ เชิญพบกับ Interface วิธีการใหม่ในการตอบโต้ของสมาร์ทโฟนของคุณ อ่ะ gen นี้จะมีน้อยลงนะ จะมีอยู่แค่ สาม ที่เท่านั้น แต่ถ้าเป็น gen ที่แล้วอ่ะ มีอยู่เป็น สิบ เลย ใส่ไฟเยอะไม่ได้ฮะ เดี๋ยวจะขาดทุนนะ <laughs> แล้วก็นี่ความพิเศษมันเลยคือเวลาแบบมีคนโทรเข้ามาเนี่ยไอ้ตรงนี้จะ เท่นะเท่นะนี่แจ้งเตือนสำคัญก็จะขึ้นอยู่แค่ขีดเดียวนี่ตัวจับเวลาไม่มีตัวชาร์จแล้วนะปกติมันจะมีตัวชาร์จด้วยทีนี้ธีมให้เราเลือกครับว่าเราจะเอาเป็น Android หรือจะเอา Nothing แน่นอนครับซื้อ Nothing Phone มาก็ต้องเอา Nothing โอ เอส ครับอืม กดข้ามเลยแล้วกัน เฮ้ย wallpaper คนละสีกันเลย gen นี้ Nothing Phone สอง เอ ครับ ถ้าเป็นสีดำคุณจะได้ wallpaper สีแดง แต่ถ้าเป็นเครื่องสีมิ้วหรือสีขาว คุณจะได้ wallpaper สีน้ำเงิน แปลกเหมือนกัน เฮ้ย เท่ว่ะ แบบมึงจะอยู่ฝั่งแดงหรือฝั่งน้ำเงิน สงสัย ซี อี โอ ของ Nothing น่าจะแวะมาดูมวยไทยฮะที่ลุมพินี <laughs> เดี๋ยวลองเลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงนะครับ ไปที่หน้า about phone หน่อย อ่า โอเค โอเค สเปคโดยคร่าวๆนะครับของ Nothing Phone สอง เอ นะครับมาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว เป็น AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็เป็นจอแบนหรือว่าจอ flexible refresh rate หน้าจอตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็น แอล ที พี โอ นะ ถ้าจำไม่ผิดนะจะเป็นแบบ adaptive แบบที่เป็นขั้นบันได ตัว ซี พี ยู ที่ให้มาครับ ครั้งนี้ใช้เป็น Dimensity เจ็ดพันสองร้อย Pro ถ้านึกไม่ออกว่าแรงประมาณไหน มันจะแรงประมาณ Snapdragon เจ็ด Gen หนึ่ง หรือ Snapdragon เจ็ด Gen สอง อยู่ประมาณนั้น แล้วก็มีโมเด็ม ห้าจี อยู่ข้างในครับ เป็นโมเด็ม ห้าจี ของทางฝั่ง MediaTek Gen สอง ก็คือประหยัดพลังงานลงจับสัญญาณได้ดีขึ้นอะไรประมาณนั้น ความจุที่ให้มาเนี่ยจะมีทั้งหมด สอง รุ่นให้เลือกนะครับก็จะมี RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับ RAM สิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็ไม่สามารถที่จะอัปเกรดตัว micro เอส ดี card ได้ แบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน fast charge เนี่ยน่าจะรองรับได้สูงสุดถึงประมาณ สี่สิบห้า วัตต์อยู่ประมาณนี้นะ ต้องใช้อะแดปเตอร์ที่เป็น พี ดี นี่บอกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ตัวเวอร์ชัน Android ครับ เป็น Android สิบสี่ แล้วก็ครอบทับด้วย Nothing โอ เอส สองจุดห้า ในส่วนของตัวกล้องหน้าครับ กล้องหน้าเนี่ยให้มา สามสิบสอง ล้าน กล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน มีกันสั่น โอ ไอ เอส หลัก แล้วก็กล้อง Ultra Wide ห้าสิบ ล้าน ตัววิดีโอที่ถ่ายได้เนี่ยจะไม่ได้สูงเท่ากับ Nothing Phone สอง นะ สูงสุดนะก็จะเป็นแค่ โฟร์ เค สามสิบ เท่านั้น นี่บอกไว้ก่อนเลย แต่ว่ากล้องเนี่ยให้มาค่อนข้างที่จะจัดจ้าน เนี่ยคือจุดหนึ่งที่ผมชอบ Nothing คือเขาเหมือนผมอะคือคนที่ไม่เอาเลนส์ซูม เป็นคนที่เอาเลนส์ Ultra Wide ไกล ยี่สิบ เท่า สามสิบ เท่าเนี่ยไม่ค่อยแคร์อยู่แล้ว เหมือนจอตัวเนี้ยจะเป็นจอแบบ สิบ บิตด้วยนะ ถ้าจะไม่ผิดนะ ก็คือสามารถที่จะดูหนังแบบ เอช ดี อาร์ ได้ ถ้าเป็นแอปที่รองรับนะโหแล้วเวลาเราเลื่อนอะไรเนี่ยคุณลองดู cursor เวลาเราเลื่อนนะ เนี่ย เห็นมุมมุมปะ เฮ็ดเคโคตรเท่เลย ไม่รู้ยังจะมีปุ่มอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวค่อยไปหาดูเองแล้วกัน แบตเตอรี่ โชว์เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่สิลูก อันนี้เหมือน iPhone เลยนะ ที่แบบเก็บเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ไว้ไม่เปิดให้กับผู้ใช้ได้แบบลองใช้งานกันนะหน้าจอล็อก always on การปรับแต่ง ตัวนี้ก็ปรับแต่งได้เยอะเหมือนกันนะ เท่าที่ดูดูมาเนี่ย เห็นไหม wallpaper เนี่ยจะมีให้เลือกอยู่หลายแบบเลยครับ อันนี้คือ wallpaper แบบ Nothing Phone หนึ่ง แบบเนี้ยคือสมัยตั้งแต่ Nothing Phone หนึ่ง เลยนะครับ จะเป็นรูปนก รูปดอกไม้ที่มันโดนคัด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 ไปนะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยเห็นว่ะ แต่อันนี้คือ Nothing Phone สอง อันนี้น่าจะเป็นใหม่เนี่ย จีบนิ้วได้เลือกได้ แล้วก็อันนี้คือ Nothing Phone สอง เอ เป็น Wallpaper Gen ใหม่นะ จะมีให้เลือก สอง แบบคือแดงกับน้ำเงินนะครับแพ็กเกจไอคอนครับ ก็จะเป็นแพ็กเกจแบบ Nothing Phone ใครที่ชอบไอคอนที่มันแบบเท่ๆ มันจะมีความแบบไซเบอร์ไซเบอร์นิดหนึ่งนะ ส่วน ยู ไอ ของ Nothing Phone นะครับคล้ายๆกับ Pure Android มากนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่มันพิเศษมากกว่านั้นก็คือพวก widget ของ Nothing นี่แหละ widget ของ Nothing เนี่ยนะครับจะมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะ สมัยก่อนเนี่ยมีอยู่ประมาณ ห้าหก อันในสมัย Nothing Phone หนึ่ง แล้วก็อัปเดตเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ อย่างเช่นการดูด่วนอย่างเงี้ยอ่ะเห็นไหมเห็นไหมก็จะมีความแบบรหัสมอสนิดนึง หรือเป็นแบบเหมือนหนังไซเบอร์ที่เราดูดูกันอยู่อะไรแบบนี้นะครับ ตั้งค่าด่วน auto rotate เอ่อเปิดตัวแฟลชแบบไวๆนะครับ เข็มทิศ ซึ่งไม่มียี่ห้อไหนที่เขาทำแบบนี้กัน หรือว่าจะเป็นเครื่องนับก้าวเนี่ยคุณดูตัวคนดิ น่ารักปะตัวเพลง ตัวนาฬิกา นาฬิกาเนี่ยคือจุดขายของ Nothing เลย ภาพถ่ายที่แบบเราจะถ่ายมาแล้วมันจะมาโชว์อยู่ในนี้ ก็จะเป็นแกลเลอรี่แบบน่ารักนะครับ เวลาหน้าจอสภาพอากาศก็เป็นจุดขายของ Nothing เหมือนกัน อันเนี้ยคือเท่มากไม่มีใครให้กันมา น่ารักนะ แล้วก็ Nothing X ก็คือตัวหูฟังของ Nothing นั่นเอง Nothing เนี่ยจริงแล้วเขาชอบไป co กับอะไรแปลกๆนะ เช่นล่าสุดไป co กับ Caseify ทำเคสของ iPhone 15 แต่ว่าเป็นลาย Nothing Phone นะ เออ นะ หรือว่ามีฟีเจอร์ที่เอาไว้ใช้งานกับรถ Tesla ซึ่งผมก็มีรถ Tesla นะครับ แต่ไม่ได้ใช้เลย <laughs> เพราะ Tesla ผมแม่งเชื่อมต่อมือถือยากมากก็จะ set widget ทั้งหลายแหล่พวกนี้มาให้มันดูน่าใช้มากขึ้น ไปเปลี่ยนได้นะ ไปเปลี่ยนได้นะครับ ตัวกล้องหน้าครับ ขออนุญาตนิดนึงนะ กล้องหน้าปรับได้ สอง ระยะนะครับ ก็คือมุมมองกว้างน่าจะ feel ประมาณแบบ ศูนย์จุดแปด เอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่ง เอ็กซ์ ก็คือแคบลงมาแต่ไม่มี crop เข้ามาข้างหน้านะ เดี๋ยวลองถ่ายดู ได้ยินเสียงอะไรปะคุณลองดูเสียงกดชัตเตอร์นะ มันคือเสียงที่เป็นแบบสต็อก Android อะตามแท็บเล็ตราคา ห้าร้อย ราคาพันหนึ่งอะมันไม่ควรเกิดขึ้นกับ Nothing เว้ย แต่เดี๋ยววันที่มันเปิดตัวเดี๋ยวมันก็แก้ คุณไม่ต้องห่วง ผมเคยด่าไปแล้วใน gen หนึ่งด่าเสร็จปุ๊บวันที่ปล่อยคลิปแม่งแก้ให้เลย ในส่วนของการถ่ายภาพบุคคลครับ อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะว่ากล้องดีหรือเปล่า ตัดขอบเนียนนะ แต่อาจจะแบบไม่ได้เท่ากับพวก Oppo Vivo แต่ได้ความ real มากกว่า ถ้าให้นึกถึงอะรู้ว่ากล้องมันคล้ายๆกับอะไร feel Google Pixel เลยเนี่ย ถ้ากว้างจะเป็นยังไง เอากว้างขึ้นมานิดนึง ถ้าผู้ชายท่านใดชอบกล้องหน้า feel Pixel หรือว่า feel iPhone นะ จัดได้ มันจะไม่ได้หวานแหววเหมือนกับ Vivo Oppo Realme อะไรพวกนี้ แต่ผมชอบผมชอบ วิดีโอกล้องหน้าครับ โดนล็อกไว้ที่ Full เอช ดี หกสิบ เฟรม เหมือนกันเลยกับ Nothing Phone สอง อ่ะเดี๋ยวลองถ่ายให้ดูเป็นไง
ครับนี่คือวิดีโอกล้องหน้าของ Nothing Phone สอง เอ นะครับ ซึ่งผมว่าดีกว่า Nothing Phone หนึ่ง นะ Auto Focus ไหม ไม่
ลำโพงคู่
นะครับนี่คือวิดีโอ
<laughs> ลำโพงคู่ เย้ จะดีใจทำไมวะ คืออย่างนี้ตอนเนี้ยที่เรากำลังถ่ายคลิปอยู่นะครับ พวก Oppo Vivo พวกเนี้ยครับเขาให้กันมาแต่ลำโพงเดี่ยวเว้ย ไม่มีใครให้ลำโพงคู่กันมาเลยในราคานี้ โหมดวิดีโอ <laughs> โหมดลูกเล่นพี่แม่งแบบโคตรแห้งแล้งเลยว่ะ คุณดู มีแค่ time-lapse พาโนรามาแล้วก็โหมดผู้เชี่ยวชาญ อ๋ออ๋อมันซ่อนอยู่ ไม่ แต่แน่นอนครับว่าเราไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว slow motion กล้องหน้ามีไหมไม่มีมีกล้องหลังแทนนะครับอ่ะทีนี้มาลองเล่นกล้องหลังกันดูนิดหนึ่งกล้องหลังมี สาม ระยะให้ลองใช้นะครับ มี ศูนย์จุดหก ก็คือเลนส์ ultra wide มี หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็มี สอง เอ็กซ์ ทั้ง สอง เลนส์เนี้ยความละเอียด ห้าสิบ ล้านนะ เยอะมากนะ ไม่ได้มาแบบเออ ห้าสิบ ล้านอันนึง แปด ล้านอันนึงไม่ใช่นะครับลองถ่าย Nothing ดูเลย auto focus ป่าวะอ้าวเฮ้ยคุณเลนส์หลักดีครับ แต่ว่าเลนส์ ultra wide เนี่ยดูจะเฉยๆไปหน่อยวะอ่ะคุณลองดูภาพจากเลนส์หลักก่อนนิดนึง เห็นอะไรไหม คุณดูการเบลอฉากหลังจากชิ้นเลนส์เขาขนาดเซ็นเซอร์ใหญ่มากเลยนะ หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดห้าห้า นิ้วอะแต่เลนส์ ultra wide ครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลนส์ ultra wide เลนส์ ultra wide ห้าสิบ ล้านอะดีแหละ แต่แบบพี่มันไม่ auto focus พี่ ดูระยะชัดลึกมันก็ค่อนข้างไกลเลยนะ ดูดิไปชัดอยู่ข้างหลังนู่นเลยอะดูก็น่าเศร้าไปนิดนึง feeling ก็จะเป็น feel เหมือน iPhone 15 คือกล้องหลักโหด กล้อง ultra wide ไม่โหดแต่ให้อภัยได้เพราะมันหมื่นนิดๆ แต่ว่าเลนส์หลักอะดีมาก คุณดู depth ข้างหลังดิ ระเบิดระเบ้อเลยอะพร้อมกับกันสั่น โอ ไอ เอส ด้วยนะครับ ราคานี้นะ โฟร์ เค สามสิบ ดูดีกว่า กับไฟแฟลชนี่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 เห็นไหมสามจุดเท่านั้นก็เอาไว้ช่วยเบ้าหน้าได้นิดหน่อย แล้วก็ไฟแฟลชเขาก็ยังมีอยู่นะ ถ้าลองสังเกตดูมี สอง แบบใช้ไฟ glim ก่อน หรือจะใช้ตัวแฟลชถ้าเพื่อนๆจะซื้อไปใช้งาน แล้วอยากจะเปิดไฟให้มันสว่างสุดก็ต้องเปิดแฟลชแต่ว่าเจ้า glim เนี่ยมันจะทำให้พื้นที่ของแสงที่ออกไปอ่ะคือมันสว่างอย่างทั่วถึงเนาะอันนี้คือวิดีโอจากเลนส์หลักภาพจะมีความแบบแข็งๆนิดนึง
เลนส์ หนึ่ง เอ็กซ์ วิดีโอ โฟร์ เค สอง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ เหมือนภาพจะค่อนข้างแตกเลยนะ
อืมเห็นไหมมันจะไม่ชัดเท่าไหร่นะ ในระดับนี่เป็น
เลนส์หนึ่ง
โฟร์ เค นะ แต่นี่คือ Ultra Wide
Ultra Wide แบบ โฟร์ เค สามสิบ นะครับ อ่า น่ารัก น่ารัก เอ้ย โอเคอยู่ พอวิดีโอถ่ายได้ โฟร์ เค สามสิบ ใน Ultra Wide เนี่ย หลายๆอย่างมันก็ดู soft ลงนะครับ แล้วก็เปิดไฟแฟลชได้ด้วยตอนถ่าย
กล้องเนี่ยจะเป็น feel คล้ายๆกับ Nothing Phone หนึ่ง จะไม่ได้โหดเท่ากับ Nothing Phone สอง อันนี้บอกไว้ก่อน สอง กล้องหน้าเนี่ยถ่ายได้ Full เอช ดี หกสิบ กล้องหลังเนี่ยถ่ายได้ โฟร์ เค สามสิบ ซึ่งก็คล้ายๆกับ Nothing Phone หนึ่ง เช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าในเลนส์ Ultra Wide ของเขาเนี่ยคุณถ่าย โฟร์ เค ได้ คุณเปิดไฟแฟลชได้ คุณเปิดไอ้น้อง glim ได้ ส่วนเลนส์หลักเนี่ยอาจจะต้องรออัปเดตให้มันคมชัดกว่านี้หน่อย ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่เวลาใช้งาน สอง เอ็กซ์ เข้าไป ก่อนจะจากไปครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูไอ้ไฟ Glyph นิดนึง Glyph Interface คุณสามารถที่จะ custom ความสว่างของน้องเขาได้เนี่ยสามระดับเห็นไหมหนึ่งก็คือจะสว่างเบาๆสองก็คือจะสว่างขึ้นมานิดนึง ซึ่งอันเนี้ยชัดมาก ผมแนะนำให้เปิดอันนี้นะ อันสุดท้ายคือตาแตก ขนาดกล้องผมมันยังรับได้คิดดู <laughs> ก็แล้วแต่ความชอบ sync เข้ากับ Flip to Glyph ก็ได้ หรือจะจับเวลานับถอยหลังจากตัวอันนี้ก็ได้ บ่งชี้เสียงก็ได้ บ่งชี้เสียงคือถ้าถ้าเราปรับระดับเสียงเนี่ยมันจะมา sync อยู่นี้ นี่ดูนะ เห็นไหมอันนี้คือผมปรับลดเพิ่มระดับเสียงอยู่นะอ่าฮะเห็นไหมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นที่ผมชอบ ความคืบหน้าเขาเรียกว่าอัปเดตแบบเรียลไทม์เช่นคุณเรียกรถมารับในแอป Grab Uber หรืออะไรที่มันรองรับอะครับ คุณก็สามารถมาใช้ในนี้ได้เห็นไหม มันจะมี Uber แต่ว่าบ้านเราไม่ได้ใช้ Uber ไง เพราะ Uber Grab ซื้อไปแล้ว มีปฏิทินนี่แหละที่อาจจะได้ใช้ บางทีแบบถึงเวลานัดหมายลูกค้าที่เรา save เก็บไว้ก็จะ sync เข้ามาในนี้ ตัว Glyph Interface อาจไม่ปลอดภัยสำหรับผู้ที่เป็นโรคลมชักและภาวะอื่นๆที่ไวต่อแสง ดังนั้นใครที่มีภาวะเหล่านี้อยู่ก็ไม่ควรเปิด และก็ควรจะไปซื้อรุ่นอื่น เสียงแจ้งเตือนครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงแจ้งเตือนเขาจะมีเสียงแจ้งเตือนเฉพาะของเขาเลยนะสิบแบบ เห็นไหมเสียง all นี่ อีกอันนึง อันนี้ผมเล่นไปให้ดูหลายอันแล้วนะ ลองดูกล้องนั้นนี่เห็นไหม อันนี้ชื่อ flap แฟบแฟบแฟบเปล่า อันนี้ hum อันนี้ sharp อันนี้ root อันนี้ londa ในนี้คุณก็สามารถที่จะแบบตั้งค่าแจ้งเตือนหรือเสียงเรียกเข้าได้แบบเยอะมาก นี่เสียงแจ้งเตือน อันนี้เป็น original ของเขาเลย ผมชอบ มือถือผมตั้งในทุกอันโอ้ยเท่อะโอเค ก็ใครที่ชื่นชอบ ยู ไอ แบบนี้ ไฟแบบนี้ ความเป็น OnePlus ความเป็น Google Pixel ความเป็น iPhone ที่อยู่ในร่าง Android นะครับ ใครที่ชื่นชอบอะไรแบบนี้นะ ไปจัดกันได้ ราคาแบบคร่าวๆนะครับ หมื่นนิดๆ คุณโห คุ้มจริง วันนี้ก็มาแกะกล่องให้ดูก่อน เดี๋ยวรีวิว เดี๋ยวทำให้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครบล้าน sub ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าที่ตั้มลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ